ไฟลุกไหม้สถานีแก๊สในรัสเซีย ฐานบัญชาการในคุชถูกโจมตี รถถังของกองทัพรัสเซียจมน้ำระหว่างพยายามข้ามทะเลสาบในซาปอริเซีย สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านวันนี้ 12 พฤษภาคม 2025 แอดมินนำเรื่องราวสั้นๆ มาเล่าสู่กันฟังครับ เรื่องแรก สถานีแก๊สในประเทศรัสเซียเกิดไฟลุกไหม้ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในยามาประเทศรัสเซียในวันที่ 11 พฤษภาคม
Ну да, уж здесь уже тепло.
2025 ที่ผ่านมาเมื่อวานนี้ครับ ไม่ทราบสาเหตุที่ทำให้เกิดไฟลุกไหม้ในครั้งนี้ แต่หลังจากที่เกิดไฟลุกไหม้แล้ว ความแรงของเปลวไฟที่เกิดจากการเผาไหม้ของแก๊สก็ได้ทำให้โครงสร้างเหล็กพังถล่มลงมา ไม่มีการรายงานถึงสาเหตุที่ทำให้เกิดไฟลุกไหม้ และไม่มีการรายงานถึงผู้บาดเจ็บจากเหตุการณ์ในครั้งนี้ ฐานบัญชาการปฏิบัติการของกองทัพรัสเซียในแคว้นคุชถูกมิสไซล์พุ่งทะยานเข้าใส่เป็นเหตุให้อาคารโรงแรมที่ทหารรัสเซียได้ใช้เป็นฐานบัญชาการนั้นพังถล่มลงมา แหล่งข่าวทางทหารของยูเครนได้รายงานว่าเมื่อวานนี้ 11 พฤษภาคม 2025 ในเมืองรินสกี้ แคว้นคุช รัสเซีย ฐานบัญชาการปฏิบัติการของกองทัพรัสเซียในรินสกี้ถูกโจมตีและหลังจากนั้นอาคารได้พังถล่มลงไปส่วนหนึ่ง และมีทหารรัสเซียติดอยู่ภายใต้อาคารที่พังถล่ม ตามการรายงานได้ระบุว่าทหารรัสเซียได้รับบาดเจ็บประมาณ 3-4 นายจากเหตุการณ์ในครั้งนี้ การโจมตีเกิดขึ้นในช่วงเวลาบ่ายๆของเมื่อวานนี้ครับ 11 พฤษภาคม 2025 การสู้รบกันในแคว้นคุช รัสเซียยังคงดำเนินต่อไป รถถังรุ่น T-72B ของกองทัพรัสเซียจมน้ำในซาปอริเซีย แหล่งข่าวทางทหารของยูเครนได้รายงานว่า ในระหว่างที่พลขับทหารรัสเซียได้นำรถถังรุ่น T-72B ข้ามทะเลสาบแห่งหนึ่งในจังหวัดซัปโปริเซียประเทศยูเครน หลังจากที่พลขับได้นำรถถัง T-72B พุ่งทะยานลงทะเลสาบในซัปโปริเซีย ภายในเวลาไม่นานรถถัง T-72B ก็ค่อยๆจม ไม่มีการรายงานการบาดเจ็บหรือเสียชีวิตในฝั่งของทหารรัสเซียในครั้งนี้ การที่ทหารรัสเซียได้นำรถถังรุ่น T-72B ข้ามทะเลสาบในซัปโปริเซียประเทศยูเครน คาดว่าทหารรัสเซียคงจะมั่นใจในประสิทธิภาพของรถถังรุ่น T-72B ว่ามันจะสามารถนำพาทหารรัสเซียที่อยู่ภายในรถถังข้ามไปยังอีกฟากฝั่งหนึ่งของทะเลสาบได้ แต่ความคาดหวังนี้ไม่ประสบความสำเร็จเมื่อรถถัง T-72B จมทะเลสาบในซัปโปริเซีย การสู้รบกันในพื้นที่ซัปโปริเซียยังคงดำเนินต่อไปครับ แหล่งข่าวทางทหารของยูเครนได้รายงานว่าในช่วงเช้ามืดของวันนี้ 12 พฤษภาคม 2025 เวลาประมาณตี 5 อากาศยานไร้คนขับได้พุ่งทะยานเข้าใส่ภายในพื้นที่โรงงานเคมีคาเมนสกี้ ในรอสตอฟ ประเทศรัสเซีย ตามการรายงานได้ระบุว่าโรงงานแห่งนี้เป็นโรงงานที่มีการผลิตเชื้อเพลิงสำหรับจรวด รวมทั้งผลิตขีปนาวุธหลายลำกล้องและมิสไซล์ชนิดอิสคลันเดอร์ ไม่มีการรายงานความเสียหายที่เกิดขึ้นภายในโรงงานดังกล่าว ในช่วงที่ผ่านมายูเครนมักจะมีการลดขีดความสามารถของกองทัพรัสเซีย ในการที่จะไม่ให้รัสเซียโจมตียูเครน โดยการใช้โครงสร้างพื้นฐานทางด้านการทหารในฝั่งรัสเซียใช้ในการโจมตียูเครน และมีเหตุการณ์โดรนคามิกาเซ่ของยูเครนพุ่งทะยานเข้าใส่พื้นที่สำคัญในรัสเซียอยู่บ่อยครั้งในช่วงที่ผ่านมา ขอบคุณท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟัง สวัสดีครับ